สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมผมพสุคนดีคนเดิมนะครับผมแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่โชว์รูมแก้วนงกลการอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราก็จะมานำเสนอรถที่ประหยัดน้ำมันค่อนข้างที่จะนิยมในหมู่ รถ city car กันเลยทีเดียวเชียวจะเป็นอะไรไปติดตามชมกันนะครับผม อ่านะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับ Toyota Vios นะครับผมปีโมเดลปี สองพันสิบหก ตัวนี้เป็น Vios ตัว E นะครับผมก็คือเป็นตัวกลางของเขานี่เองนะครับผมเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับผมอาจจะมีริ้วรอยเล็กน้อยเดี๋ยวเราจัดการให้ไม่ต้องห่วงนะครับผมด้านหน้าโคมไฟคู่หน้ายังใสนะครับผมแต่อยากใสคนนี้เดี๋ยวเราจัดให้เขาเรียกว่าแบบกิ๊บกิ๊บส่งมอบให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับผมซื้อรถจากเราไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่ต้องกลัวซ่อมไม่ต้องกลัวว่าขับไป สองสาม ปีจะพังหรือเปล่าเรารับประกันการันตีนะครับผมสบายใจหายห่วงได้เลยนะฮะกระจังหน้าของเขานะครับผมสังเกตเลยว่าตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนโฉมจากตัวเจนที่แล้วนะครับผมด้านหน้าของเขานะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในโซนโซนเดียวกันเลยในกระจังหน้าจนมาถึงตรงตาโลโก้ตรงนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสีดำด้านนะครับผมเป็นแบบพลาสติกนะก็ถือว่าดูดีพอสมควรนะครับผมตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมตัว E แต่ว่าถ้าเกิดเราจะใส่ก็สามารถที่จะใส่เติมเสริมแต่งได้หลอดไฟเป็นหลอดฮาโลเจนดูแลง่ายๆไม่กี่บาทนะฮะคุณผู้ชมโอเคก็ด้านหน้าไม่มีอะไรริ้วลงริ้วรอยเล็กน้อยนะครับผมเป็นรถรถบ้านๆรถเดิมๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันไป ด้านข้างของเจ้า Vios นะครับผมผมบอกเลยว่าเป็นรถที่นิยมในหมู่ city car มากๆนะครับผมในเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะประหยัดน้ำมันช่วงล่างดีภายในกว้างนะครับก็เลยได้รับความนิยมจากลูกค้ามากมายหลากหลาย อาชีพนะครับผมก็คันนี้ก็ออกได้ทุกอาชีพนะครับผมไม่ต้องใช้เงินเลยฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผมด้านข้างของเขาไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ที่กระจกมองข้ามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ยางเป็นล้อแม็กอลอยขอบสิบห้ายางยังใหม่ใช้ได้อีกยาวนะครับผมคันนี้เจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นแบบ สีดำนะครับผมเป็นยางสีดำจะไม่มีตัดโครเมียมนะก็ถือว่าโอเคเรียบหรูหรือว่าเราจะติดกันศาสตร์ตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะดูเต็มมากขึ้นนะฮะตัวที่เปิดจับประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผมสันขอบทั่วไปปกตินะครับผมรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแม้แต่ใดๆนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นสี่ประตูแบบซีดานนะฮะหลังคาของเขาก็จะมีแบบ เป็นรูปคลื่นขึ้นมานะครับผมเพิ่มมุมเพิ่มมิติให้ตัวรถดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันว่าด้านหลังของเขาจะเป็นยังไงผมบอกเลยว่าตัวนี้เปลี่ยนเจนจากตัวที่แล้วแบบคนละหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะฮะท่านผู้ชมไปด้านหลังของเขานะครับผมจะเป็นแบบ ไฟท้ายแบบฮาโลเจนนะฮะก็คือดูแลเปลี่ยนง่ายไม่แพงนะครับผมถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุตินะครับผมมีการชนท้ายหรือมีการชนหน้าพวกโคมไฟ ชุด กันชนหน้าหลังหรือว่า part body ของ Vios เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ค่อยแพงอันนี้ก็คืออีกหนึ่งข้อดีของรถตลาดนะฮะที่ทำไมอะไหล่เนี่ยไม่แพงเท่ากับรถบางยี่ห้อที่เป็นแบรนด์รองหรือว่าเป็นรถที่แบบค่อนข้างที่จะขายไม่ค่อยดีผมบอกเลยว่าเพราะรถเขาเยอะ เพราะจำนวน volume รถเขาเยอะมากในท้องตลาดในประเทศไทยฉะนั้นอะไหล่หรือต่างสิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นที่นิยมหรือเป็นต้องการเขานำเข้าออกมาเยอะของเทียบของแท้มีเพียบไม่ต้องห่วงนะครับผมอะไหล่ต่างๆนานาถูกแน่นอนหรือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไม่แพงนะฮะท่านผู้ชมนะฮะโอเคด้านท้ายของเขาจะเป็น Vios แล้วเป็นโลโก้ตรงนี้จะบ่งบอกว่าเป็นตัว E นะฮะด้านท้ายของเขา นะครับผมก็เราก็สามารถที่จะเปิดรถนะครับผมได้ที่โดยใช้รีโมทนะอ่าเราจะรีวิวให้เป็นความจริงทุกประการทุกอย่างเลยนะฮะด้านหลังเนี่ยก็ไม่ค่อยหนักก็คือเอาขึ้นได้ทั่วไปนะครับผมด้านหลังเดิมนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อใดๆสีด้านหลังต้องด้านนะฮะเงาไม่ได้นะครับผมเงาเหมือนการทำสีใหม่นะครับผมนี่รอยอาร์คเดิมๆไม่มีชนหลังจุ๊บตูดนะกดเนี่ย นิ่มๆนะครับผมกดรอยอาร์คข้างหลังเนี่ยต้องนิ่มๆนะครับผมรางน้ำฝนเดิม ต้องจับแล้วมันจะด้านๆนะฮะที่บ้านมีรถของคุณพ่อที่เดิมๆลองไปเปิดแล้วก็ลองไปลูบๆดูนะนะฮะตรงนี้ก็ห้องโดยสารกว้างใหญ่ไพศาลมากสำหรับ Vios ในเจนนี้นะครับผมสามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ได้ถึงสองใบกันเลยทีเดียวเชียว อ่าเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ออกมาปั๊บหลุมอะไรเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือแบบโรงยาแนวใหม่ปะใหม่ทำสีใหม่พ่นสีใหม่ไม่มีนะในตรงหลุมยางอะไรเนี่ยมันต้องด้านๆหน่อยนะครับผมพวก อุปกรณ์เปลี่ยนยงเปลี่ยนยางครบนะครับผมยางยังใหม่นะฮะเดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ดูเดี๋ยวเราลองไปนั่งข้างในกันทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งหลังว่า feeling เป็นยังไงตัวผมใหญ่ๆเนี่ยเบาะนั่งสบายไหมป่ะ ด้านในของเจ้า Vios ผมบอกเลยว่าไม่น่าเกลียดนะครับผมก็เป็นรถที่เหมือนว่าเป็นรถคันแรกของอ่าลูกค้าหลายๆคนนะครับผมที่เราขายมาหรือว่าเป็นรถคันที่สองสามารถเอาขับไปใช้ไปมหาลัยเอาไปจ่ายตลาดหรือว่าไปใกล้ๆก็ได้หรือขับไปไกลลูกค้าผมขับไปจากโคราชไปพัทยาก็มีนะครับผมจากโคราชไปเชียงใหม่ก็มีที่ซื้อรถ Vios จากเราไปเพราะว่าเรามีการจัดการคือในการเช็คทุกอย่างสามสิบสองรายการก่อนส่งมอบรถนะครับผมเปลี่ยนของเหลวทุกอย่างนะครับผมให้คุณลูกค้าสบายใจแน่นอนเอาไปใช้เริ่มต้นที่ลูกค้า ได้แน่นอนนะครับผมอ่ะภายในก็เป็นพวงมาลัยทั่วไปนะครับผมสามก้านวงกลมนะฮะจับกระชับมือนะครับผมวัสดุก็ค่อนข้างดี ส่วนตัวชอบ Vios ตรงที่ว่าเขาจะมีลิ้นชักนะครับผมวางแก้วกาแฟเวลาเราขับไปไกลๆเนี่ย สามารถวางแก้วกาแฟได้หรือวางแก้วน้ำได้ดีชอบมากนะฮะใน Toyota ที่เขาทำออกมานะฝั่งคนนั่งก็มีเห็นไหมนี่ ฝั่งคนนั่งก็มีนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมเป็นตัว E นะครับผมเป็นตัว E เป็นกระจกไฟฟ้าปรับซ้ายปรับขวาแล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับน็อตเดิม เดิมๆทุกอย่างสติกเกอร์เดิมมีอยู่ครบนะครับผมไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือการทำขึ้นมาใหม่แน่นอนนะฮะเรารับประกันโหมดการลื่นการถลายมีนะฮะพับกระจกมองข้างมีนะครับผมผมบอกเลยว่าครบคันจริงๆเดี๋ยวคันนี้ไมล์นะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเท่านั้นเองโอเคเป็นรถ city car ที่น่าใช้นะฮะแอร์แบ็กคู่ด้วยนะครับผมมีทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับนะฮะท่านผู้ชมก็ถือว่าด้านในเนี่ยก็เป็นสีดำตัดกับสีเบรดครีมครีมนะครับผมสีออกเทาๆนิดนึงก็เป็นแบบ two-tone ไปเลยนะครับก็ตอนนี้ก็จะวิทยุก็จะมีทั้ง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับหรือว่าจะเป็น ยู เอส บี ก็ได้นะครับผมอยู่ที่ตรงนี้นะฮะอ่าก็ถือว่าให้มาพอสมควรแต่ว่าถ้าใครอยากจะไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับผม ไหนดูซิ มีที่บังแดดมาให้มีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับผมก็ถือว่าดีนะฮะไฟส่องสว่างบนรถมี นะฮะแต่ว่าฝั่งคนนั่งจะไม่มีกระจกแต่งหน้านะท่านผู้ชมต้องบอกไว้ก่อนต้องเรียนไว้ก่อนนะครับผมเรานำเสนอสิ่งที่เป็นจริงทุกจุดนะครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องพันห้าเกียร์เนี่ยสามารถที่จะเล่นเกียร์ได้บวกลบนะฮะท่านผู้ชมแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบบิดนะครับผมปลอดภัยในการขับขี่มากนะฮะใช้สะดวกสบายใช้ง่ายๆนะครับผมอยากเบาก็บิดลงอยากแรงก็บิดขึ้นอยากหนาวก็ปรับอุณหภูมิบิดขึ้นนะครับผมตัวนี้เป็นเบาะผ้าเวลาจอดตากแดดไม่ค่อยร้อนนะครับผมค่อนข้างที่จะไม่ร้อนนะแต่ถ้าเกิดเป็นเบาะหนังเนี่ยถ้าจัดตากแดดเนี่ยโหร้อนก้นเลยนะครับผมก็โอเคนะนั่งสบายเบาะนั่งสบายอัตราเร่งดีนะครับผมตามสไตล์ Vios อยู่แล้วค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งข้างหลังให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับผมไป อ่านะครับผมตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่ด้านหลังของเจ้า Vios นะครับผมสังเกตได้เลยว่าตัวของผมเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยค่อนข้างที่นั่งสบายเบาะด้านหน้าผมไม่ได้ปรับเลยนะนั่งแบบเมื่อกี้เด๊ะๆเลยนะครับผม legroom เหลือประมาณหนึ่งกำปั้น headroom เหลือประมาณหนึ่งกำปั้นได้นะครับผมแล้วก็แอร์ค่อนข้างเย็นนะครับผมแอร์ Toyota เนี่ยค่อนข้างเย็นอยู่แล้ว แอร์จากด้านหน้าเนี่ยพัดหวนขึ้นมาเนี่ย ส่งมาถึงด้านหลังและอย่างดีเลยนะครับผมแล้วผมสังเกตเลยว่าแอร์ตรงคนขับเนี่ยยิงตรงมาถึงตรงเราเนี่ยตรงผมเนี่ยผ่านหูว่าเย็นๆเลยนะครับผมดีมากนะครับผมนะฮะแล้วก็เป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับผมเป็นเบาะหนังดำตัดกับรอยปักสีน้ำเงินนะครับผมก็คือว่าเป็นด้ายสีน้ำเงินก็ค่อนข้างที่จะเนี้ยบ เบาะหนังเนี่ยไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นนะครับผมเจ้าของเก่าดูแลดีเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะฮะท่านผู้ชมไอ้ตรงแผงประตูเนี่ยก็ไม่มีรอยขีดข่วนของเด็กหรือว่าไม่มีรอยขีดข่วนของแบบการใช้สอยที่โทรมหรือหนักนะฮะรอยอาร์คเดิมๆตามสไตล์เราอยู่แล้วเนี่ยรอยอาร์คเดิมๆนะครับผมอ่าด้านหลังนะครับผมที่พักแขนก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรก็ถือว่านั่งกันสี่คนสบายๆนะครับผมแต่ว่ามีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ให้หนึ่งใบนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปด้านหน้าเดี๋ยวเราไปเปิดห้องเครื่องกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวสรุปกันนะครับผมไป อ่าเชวบนะขอเปิดเครื่องก่อนนะครับผมก็ ตัวนี้นะครับผมเป็น Vios นะครับผมเครื่อง พันห้าร้อย ตัวนี้เป็นเครื่องฝาขาวแล้วนะครับผม วี วี ที ไอ เป็นเครื่องใหม่แล้วนะฮะการขับขี่การต่อเกียร์หรืออัตราการเร่งค่อนข้างที่จะ ดีมากๆเลยนะครับผมอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นจริงๆน็อตเดิมๆทั้งนอกและในคานเดิมๆนะครับผมหัวโช้คไม่มีถอดนะครับผมแล้วก็ตรงนี้สติกเกอร์อยู่ครบทุกอย่างที่อยู่ในห้องเครื่องเนี่ยสีด้านหมดนะครับผมไม่มีการแกะขยับน็อตนี่ไม่มีการไขขยับแน่นอนทั้งคานซ้ายคานขวาหรือว่าฝากระโปรงนะครับผมไม่เคยมีการแกะใดๆนะครับผมเดี๋ยวให้ อินเสิร์ตให้ดูแบบชัดๆเจนๆอีกสักทีหนึ่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขอปิดก่อน อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับผมอ่านะครับผมกับ Toyota Vios ปีโมเดลปี สองพันสิบหก ตัวนี้นะครับผมเราเสนอขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผมออกได้ทุกอาชีพนะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นราชการหรือว่าเป็นคุณหมอนะครับผมหรือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์ตำรวจทหารนะครับผมเอกสารครบจัดตอนเช้ารับรถบ่ายได้เลยนะฮะคุณผู้ชมเรารับประกันนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะฮะซื้อรถจากเราไปขับไปปีสองปีผมรับประกันไม่มีพังไม่มีเสียไม่มีชำรุดแน่นอนเรารับประกันเครื่องเกียร์กล่องอย่างดีนะครับผมก็ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สามารถโทรมาปรึกษานะครับผมเรายินดีปรึกษาให้คำแนะนำในการออกรถนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ